โอเคครับผมสวัสดีคุณดูทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมในช่องเซนทออีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Sausage Man นะครับ หรือ พับจีไส้กรอกใน iOS นะครับผม ตอนนี้สามารถโหลดฟรีได้แล้วนะครับใน App Store วิธีการโหลดเกม Sausage Man หรือ พับจีไส้กรอกนะครับ ให้เราทำการกดเข้า App Store เลยครับ แล้วไปที่ช่องค้นหา พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ S E U S A G E เว้นนะครับ Sausage Man นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเกม Sausage Man เราสามารถกดค้นหาได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปเจอไปเจอที่หน้าเกมเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่โหลดนะครับ ก็ทำการโหลดได้เลยนะครับ เป็นเกมที่เข้าไทยแล้วนะครับ แล้วสามารถโหลดฟรีได้แล้วนะครับใน App Store หรือว่า iOS นะครับ พอโหลดเกมมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราทำการเข้าเกมเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัดภาพไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการมาอยู่ในเกม Sausage Man หรือ พับจีไส้กรอกแล้วนะครับ คนดูสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่าเกม พับจีไส้กรอกนะครับ ดูสิครับ <laughs> รูปทรงมันเหมือนไส้กรอกนะว่าเขาเลยเรียกกันว่า พับจีไส้กรอก แล้วอีกอย่างที่เรียกกันว่า พับจีไส้กรอกนะครับ คือไม่มีปุ่มเล็งให้ครับ ต้องเล็งเองเหมือนเกม พับจี เลย เล็งยากเหมือนเกม พับจี เลย แต่ระบบมันก็จะดูไม่ยากมากนะครับสำหรับคนที่โหลดมาแล้ว อาจจะยังเป็นภาษาอื่นอยู่นะครับ ให้ทำตามผมเลยนะครับ กดมาที่ปุ่มสามเหลี่ยมฝั่งขวาบนนะครับ แล้วกดไปที่ตั้งค่า ฝั่งตรงกลางนะครับ ตรงกลางของหน้าจอจะมีคำว่าตั้งค่าภาษานะครับ หรือสำหรับคนที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นภาษาอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้กดตามผมเลยนะครับ ตรงนี้เลย เข้ามาจะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีนหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ครับ อืม นั่นแหละ <laughs> นี่นะครับ ให้เรากดเลือกไปที่ภาษาไทยอย่างนี้เลยครับ แล้วกดโอเค แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ คือผมไปลองเล่นมาแล้ว มีระบบชุดที่สวยครับ อืม เป็นระบบชุดที่สวยอะตามนั้นเลยนะครับสำหรับคนที่อยากไปโหลดก็สามารถโหลดตามได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ